อ๊ามปุดจ้อไม่ให้ไปแทงปากตรงโน้นนะฮะ อ๊ามปุดจ้องดแทงปากทุกกรณีดังนั้นใครจะแทงให้แทงข้างหน้าแล้วลงเลย แทงข้างหน้าแล้วลงเลย คุณพี่ลงไหมเอาลงไปเลยได้เวลาแล้วฮะ อ๊ามปุดจ้อหนูถอดเสื้อลูกอย่าใส่เสื้อคลุมพี่เลี้ยงเน้นย้ำเสื้อคลุมถอดหมดนะฮะไม่ไปเดินขาวแดงเหลืองน้ำเงินแสดแดงอยู่นะฮะถอดหมดนะฮะ พี่เลี้ยงไม่สูบบุหรี่ในขบวนนะครับไม่ใส่เสื้อหลากสีในขบวน อันนี้เตือนแล้วนะกางเกงก็ห้ามหลากสีนะฮะ หลากสีแคปหน้าจอห้องดำเท่านั้นนะฮะเสร็จงานเรามีทีมงานพร้อมนะฮะ เน้นย้ำว่าอย่าพูดใต้กับจีนกลางนะฮะบอกก่อนนะฮะ แสดงว่าจี้ไม่ใช่คนภูเก็ตเหรอฮะเขาพูดฮกเกี้ยนจ้ะปีนี้111ปีแล้วต้องชิงฉู่นะฮะ ถ้าไม่ชิงฉู่ไปอาร์มอื่นก่อน <laughs> ทีนี้ประเพณีเราสืบทอดมานาน111ปีเฉพาะม้าทรงฮกเกี้ยนล้วนๆนะฮะ เคลียร์นะเคลียร์นะโกเชิญฮะ เชิญนะเชิญลงข้างล่างตรงนี้จะได้ไม่เต็ม เตี้ยมไหมเชี่ยมไหม <laughs> ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เชิญฮะเชิญฮะ หนูแห่ไหมลูก ไม่แห่ถ้าแห่ไปเปลี่ยนกางเกง ขอทางตรงนี้ไปไหนฮะถ้าไม่มีกิจธุระอย่าเดินก่อนตรงนี้ไม่เดินไปข้ามมาแล้วตรงกลางเว้นเฉพาะองค์พระแล้วฮะ ของแจกรอด้านล่างของแจกรอด้านล่าง เชี่ยมาเสร็จแล้วเชิญ ตัวเหรียญออก8 โมงมาลง7:30เดี๋ยวรู้เรื่อง เชิญฮะเชิญครับเหมือนที่บอกเรามีทั้งม้าทรงในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะอ๊ามจุ้ยตุ่ยเอง 2,200 แล้วถ้าเราไม่คอยดูแลรักษาภาพให้จุ้ยตุยอยู่คู่ต่อไป ต่อไปมันจะ